ผู้ควบคุมแถวได้นำกำลังพลมากระทำที่เปิดกิจกรรมปลูกหญ้าแฝก เอาระเบียบ พับ
ครับ
ให้หน่วยทหารดำเนินการปลูกหญ้าแฝก สนับสนุนงบประมาณ ขุดสระน้ำอเนกประสงค์ให้กับค่ายต้นมานั้น เพื่อเป็นการป้องกันการพังทลายของดินบริเวณทั้งนี้เนื่องจากมีข้อจำกัดบางประการ ซึ่งปัจจุบันประสงค์ที่ต้องการให้คนไทยได้บริโภคอาหารที่มีโปรตีนสูงได้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แต่ อนุรักษ์และใช้แหล่งน้ำ ซึ่งเป็นทรัพย์สินของกองทัพ
ร่วมหน่วยกำลังพล แล้วก็น้องๆวันนี้ โดยหญ้าแฝกและปลานิลมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องการรักษาหน้าดิน รวมทั้ง
ดึงดึงดึงถุงเลยครับดึงถุงเลย
แล้วก็คลี่แบ่งแบ่งกันออกไปอ่า เกินไปเนี่ยหนุนหนุนหนุนดินขึ้นไป มันนอนเกินไปก็หนุนหนุนไปเนี่ย หนุนมัน ดินดินพยายามถมถมให้เยอะๆครับ แปลงมันสวยยังไงปลูกยังไง
เฮ้ยเราเดินจัดแถวเป็นหลังๆกันดิ